ทำไมเธอได้ใช้อำนาจได้เรี่ยราดมาก เธออยู่แค่นี้ ฉันอยู่ตรงนี้ ดนตรี
มาเอาน้ำให้หน่อยมามาน้ำร้อนให้หน่อย
มัดโผล่โผล่หน้ามาก่อน
โอ้ทำไมอ่ะ
ทำไมเธอได้ใช้อำนาจได้เรี่ยราดมาก เธออยู่แค่นี้ ฉันอยู่ตรงนี้ แล้วเธอตะโกนมาแล้วฉันก็ได้ยิน แล้วทำไมเธอจะต้องมาใช้ขนาดนี้
อ้าว มีให้ใช้ก็ต้องใช้ ถูกต้องไหม
จะเอาอะไร
มา บีบน้ำร้อนให้หน่อย
โอ้โหแม่ มันใกล้แม่มากเลยนะแม่อะไรทำไมไม่เดินเอาอ่ะ
ก็อยากใช้ไง
พรุ่งนี้กี่โมง
วันนี้วันนี้ก็เดินไปว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนอะไร
ก็เดี๋ยวไม่ได้เก็บผ้าเลยน้อง
สิบโมง
แม่
อย่าง
นี่รีบไปก็เท่านั้น รถติดตายเลย
เขาออกกันหมดแล้ว
มาเอาน้ำร้อนก่อนมาเอาน้ำร้อนก่อน